โอ้ คุ้มกันท่านอ๋อง ชิง เออเออ พอได้แล้วล่ะ หยุด เจ้าบ้าไปแล้วหรือยังไง ทำไมให้สัตว์วิญญาณกลับมาโจมตีพวกเราแบบนี้ด้วยล่ะ ข้าสั่งให้เจ้าโจมตีพวกเขาหรือยัง พยักหน้า ข้าก็แค่ทำตามที่คุณหนูไปสั่ง ไปพามันกลับมาก็เท่านั้นเอง เจ้า ขี่มันได้อย่างนั้นเหรอ ไม่หรอกนะ เมียว เมียว ยังจะบอกว่าไม่อีก เจ้ามีเจตนาอะไรกันแน่ พวกเจ้าใครชิงไข่ของมันไป ถ้าไม่กินก็รีบคืนมันไปซะ ไข่แมวเมคาจะอร่อยไหมนะ เอ๊ะ แมวออกลูกเป็นไข่อย่างนั้นเหรอ ใครเอาไป เอาออกมาเดี๋ยวนี้ ท่านอ๋องเจ็ด ท่านอย่าได้เชื่อที่นางพูด แมวเมคาจะออกลูกเป็นไข่ได้ยังไงขอรับ เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่าน หากไม่เอามันออกมา ก็จะตามพวกท่านไม่เลิก คน ท่านอ๋อง ข้าเจอแล้วขอรับ ท่านลองดูว่านี่ใช่หรือไม่ วางอย่างระวัง นี่มันไข่อะไรกันแน่ ข้าเองก็ไม่รู้ ไม่เคยเห็นมาก่อน กระซิบกระซาบ แต่ว่าแมวเมคาไม่ออกไข่จริงๆนะ ขอบคุณสักคำก็ไม่มี ใจร้ายจริง เหมือนคุณหนูจะเปลี่ยนไป เมื่อเรื่องทุกอย่างแก้ไขเรียบร้อยแล้ว เจ้าช่วยไปดูอาการให้พี่เซียวหน่อยสิ ไม่ เออ ไม่ต้องไปรักษาให้นางจริงๆ ก็แค่แกล้งทำเป็นดูอาการและบอกว่าหมดหนทางรักษาก็พอ ตัวละครสมบทตัวร้ายที่อยากให้นางเอกตาย ข้าไม่มีเวลา เจ้าก็ไปเองสิ จือโพ่ก่อนหน้านี้เป็นความผิดของข้าเอง ตอนนี้พี่เซียวอยู่ในอันตราย ข้าขอร้องเจ้าช่วยไปดูนางหน่อยเถอะนะ ข้าจะจ่ายค่ารักษาให้เจ้าเอง ยายนี่เปลี่ยนสีหน้าได้ไวจริงๆ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง ตัวละครสมบทในมิตินี้ เพื่อต้องการขึ้นตำแหน่งแทนนางเอก นอกจากจะแกล้งทำเป็นน่าสงสารแล้วไม่มีแผนการอื่นแล้วอย่างนั้นเหรอ ได้ยินผู้คนล่ำลือถึงความสามารถด้านการแพทย์ของแม่นางจือโพ่มานานแล้ว เนื่องจากคุณหนูเซียวได้ถูกพิษ จึงขอให้แม่นางช่วยรักษาให้ด้วยเถอะขอรับ เอาละ แต่ข้ามีเงื่อนไขหนึ่งข้อ ให้คนของท่านจัดการนางซะ ชุบชุบ แม่นางจือโพ่ นี่ไม่ใช่การบีบบังคับกันหรอกเหรอ เชิญท่านอ๋องกลับไปเถอะ แม่นางเปลี่ยนข้อเสนอใหม่ได้หรือไม่ เช่นพวกของล้ำค่า ขอเพียงแม่นางบอกมาทั้งราชสำนักและตระกูลเซียว จะรีบไปหามาให้แม่นางได้ทันที สั่นสะเทือน จุ้ง อะ เกิดอะไรขึ้นล่ะ สัตว์วิญญาณระดับเจ็ด หมีหางขาว ชุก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 หนี ครั้งนี้ข้าไม่ได้ซ่อนอะไรไว้จริงๆนะ เสี่ยวลู่เฟิงเหรอ นางเอกจำลองเสี่ยวลู่เฟิง นางมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เยะ รีบหนีไปเร็วเข้า จุ่ม เสี่ยวลู่เฟิง เจ้าเป็นคนล่อมันมาที่นี่ คิดจะทำร้ายพวกข้าสินะ พวกเราคนเยอะ ทำไมต้องหนีด้วยล่ะ คุณหนู มันเป็นสัตว์วิญญาณระดับเจ็ดเชียวนะเจ้าคะ ขนาดหลิวเฟิงยังสู้มันไม่ได้ อีกทั้งทุกคนที่นี่ส่วนใหญ่ก็ได้รับบาดเจ็บกันทั้งนั้น ชิง หนี หืม คอยคายออกมา เอ๊ะ ให้ข้ากินเหรอ ทำหน้าสงสาร ต่อให้เจ้ามองข้ายังไง ข้าก็ช่วยเจ้าไม่ได้ ข้าไม่ใช่หมอสัตว์วิญญาณซะหน่อยนะ คุณหนู เหมือนว่าไข่ใบนี้ยังมีหัวใจเต้นอยู่ จะลองดูก่อนไหมเจ้าคะ เผื่อว่ายังพอช่วยได้ <laughs> นี่คงจะให้ข้ากินใช่ไหม คุณหนูคายออกมาเดี๋ยวนี้นะเจ้าคะ ผลไม้กันนี้มีฤทธิ์ร้อน ถ้ากินเข้าไปจะเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยนะเจ้าคะ ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่นะ หรือว่าจะไม่ใช่ผลไม้ไฟกัน น่าเบื่อ โชคร้ายจริงๆ เดี๋ยวแมวเมคา เดี๋ยวหมีหางขาว <laughs> ดีจริงๆนะ ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องบ้า อะไรแบบนี้ขึ้นกันแน่ เอ๊ะ เอ๊ะ อ๊ะ ช่วยด้วย <laughs> ท่านอ๋องช่วยข้าด้วย รัดแน่น เอ๊ะ คุณหนูเซียวก็ไม่เป็นอะไรแล้วจะรบกวนเวลาพักผ่อนของคนอื่นทำไมกัน แม่นางหมายความว่ายังไง ข้าอยู่ห่างจากมันที่สุดเลยนะ ไม่ใช่สาวน้อยใส่ซื่อแล้วสินะ ไม่เลวทีเดียว จะจะช่วยข้าด้วย แม่นางเซียวทำไมต้องกระตุ้นงูยักษ์ด้วย เซียวลู่เฟิง เจ้าไม่หยุดที่จะยั่วโมโหมัน คิดจะฆ่าพวกข้าใช่หรือไม่ จับไว้แน่น เจ้ามันตัวหายนะ นางเอกจำลองในมิตินี้ไม่ค่อยเป็นที่โปรดปรานสักเท่าไหร่ เป็นเช่นนี้ก็ลำบากหน่อยนะ น่าสนุกดีนี่ ตัวละครก็แค่มีความสามารถเท่านั้นเอง คนอย่างเซียวลู่เฟิงคิดว่าต่อไปนางจะได้รับคำชื่นชมอย่างมาก แต่ตอนนี้ก็ต้องรับคำดูถูกไปก่อน
เจ้าพวกมนุษย์น่าขยะแขยง
ท่านอ๋อง เจ้าพูดได้แสดงว่าเป็นสัตว์มงคลอย่างนั้นเหรอ
มนุษย์ เจ้าจงมอบไข่ใบนั้นมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นข้าจะฆ่านางซะ
นางไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับข้าสักหน่อย
ถ้าอย่างนั้นข้าจะฆ่าพวกเจ้าทุกคน ถึงอย่างไร เขากระดูกมังกรก็ไม่สนใจคนอย่างพวกเจ้าอยู่แล้ว
เมียว ส่ายหัว ให้มันไปก็ต้องถูกมันกินแน่ กินได้จริงๆนะเหรอ แม่นางจือโพ่มอบไข่ใบนั้นให้มันไปเถอะนะ นั่นเป็นแค่สัตว์วิญญาณธรรมดาธรรมดาจะสู้สัตว์มงคลได้ยังไงกัน จริงด้วย ไข่ใบเดียวสามารถช่วยชีวิตพวกเราได้ตั้งหลายคน ท่านต้องให้มันไปเถอะ <laughs> ตกลงมันเป็นไข่อะไรกันแน่นะ ถึงได้ทำให้สัตว์วิญญาณจำนวนมากห่วงมันขนาดนี้เนี่ยโยน มับ เอ๊ะ ท่านอ๋อง ตอนนี้เรา พวกเจ้าสองคนไปดูนาง ถึงยังไงนางก็เป็นคนตระกูลเซียว จะไม่ช่วยก็คงไม่ได้ ขอรับ หุยเซีย เมื่อครู่เจ้างูยักษ์นั่นเรียกมันว่าเขากระดูกมังกรเหรอ หรือว่าจะเป็นแผนการของเซียวลู่เฟิงที่เรียกมันออกมา คุณหนู ไข่นั้นแล้วที่แมวเมคาคาบไปอาจจะ ของกินได้จะให้มันไปได้ยังไงล่ะ อีกอย่างสัตว์มงคลนั้นร้ายกาจมากเลยล่ะ ถึงกับทำให้พระเอกผู้หยิ่งยโสพูดไม่ออกกันเลยทีเดียว สัตว์มงคลคือสิ่งมีชีวิตที่มีเพียงเทพมังกรที่แข็งแกร่งที่สุด ต่อให้เป็นปรมาจารย์นักจิตวิญญาณที่เก่งกาจก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมัน เอ๊ะ คุณหนู เจ้าเป็นใคร เขาจะเป็นเจ้าหอจุ๋ยวา คุณชายชิงเฉิน คุณหนู สะบัดออก ข้าไม่สนใจหรอกนะว่าจะเป็น หอจุ๋ยวา หรือหอจุ๋ยเฉา ฮาวาคือดอกไม้ เฉาคือต้นหญ้า ไม่เห็นหรือว่า มันแย่งของกินของข้าไป เอ๊ะ หายไป หุบเขาผีเป็นคนรุ่นแย่กว่าคนรุ่นแล้วจริงๆ กระโดด อื้อ เหยียบ แย่งกลับมา ตายแล้ว ไข่ที่ไม่มีลมหายใจแล้วยังกินได้ไหมเนี่ย
เจ้ามนุษย์หน้าขยะแขยงกล้าหลอกข้าอย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะชิง
ส่งไข่มาให้ข้าซะดีๆ
เอ๊ะ ไม่มีทาง เย่ ฮึ ฮึ ฮึ
ฮ่า โธ่เอ้ยปล่อยข้านะ
ชดใช้ไข่ให้ข้าเดี๋ยวนี้ ท่านประมุขคิดว่ามันเป็นไข่อะไร ก็เป็นไข่ที่กินได้ยังไงล่ะ เอ๊ะ ข้าจะบอกท่านประมุขให้ว่านี่คือไข่สัตว์เทพที่อยู่แผ่นดินซวนหยวนมานานหลายปี แค่ใบเดียวก็เทียบเท่ากับการบำเพ็ญเพียรครึ่งชีวิต เช่นนั้นเจ้างูนี่ก็คงรู้เลยตั้งใจมาชิงไปสินะ หรือนี่จะเป็นแผนการของเซียวลู่เฟิง ทำไม ตายแล้วเหรอ กระชาก ยิ่งหายากเจ้ายิ่งต้องชดใช้ให้กับข้า โอ้ ต้องขอโทษท่านประมุขด้วย ข้าชดใช้ให้ท่านไม่ได้จริงๆ แต่ถ้าท่านประมุขยินยอม ข้าสามารถ ถวายตัวให้ท่านได้นะ